แล้วคนเรา จะยึด ความเชื่อของตัวเอง มีอคติหรือไม่ มันคิดว่าความเชื่อนั้นมีอคติหรือไม่ นะครับ ความเชื่อมีอคติหรือไม่ อย่างที่ผมพูดให้ท่านฟังว่าพวกเรา ก็ทบทวนตัวเองหมดแล้วว่า กระบวนการนี้มันมีปัญหาแปลกๆหลายเรื่อง มีคนนำคลิปช่อง 3-4 เก่าๆมาเปิดเนี่ยผมเรียกว่าดูแล้ว สลดหดหู่มากครับ เรียกว่า ฝั่งตรงข้ามมีแต่พิรุธอ้อยต้อยต้องใช้คำว่าอ้อยต้อย ก็คือ มีแต่ฝั่งตรงข้ามมีพิรุธครับ ที่สื่อเขาเอามาเรียกมาพูดตั้งแต่ใหม่ๆนี่นะฮะ พูดถึงลุงพลน้อยมากครับ แต่ตอนนั้นก็ยังกล่าวหาว่าลุงพลอยู่นะ ตอนนั้นการกล่าวหาลุงพลเนี่ย มันจะมีน้อย มันจะมีเฉพาะ ของเจ้าหน้าที่ และผู้สูญเสีย แต่สื่อสารขณะนั้นน่ะกลับไม่ใช่ครับ สื่อสารขณะนั้นกลับทำอย่างแข็งขัน อยู่ แม้จะไม่อยู่กลางๆนะครับไม่ได้เข้าข้างลุงพลใดๆนะแต่สื่อขณะนั้นน่ะ แสวงหาข้อมูลฝั่งตรงข้าม ผู้สูญเสียล้วนๆเลยเอ้ยฝั่งผู้สูญเสียล้วนๆเลย สื่อต่างๆจะแสดงความเห็น และก็ลงพื้นที่ ไปหาข้อมูลต่างๆที่ เป็นข้อมูลของฝั่ง ผู้สูญเสียล้วนๆเลยท่านลองไปหาดูก็ได้ครับ ทุกคนพยายามเอามาลงอยู่ ทั้งภาพและเสียงทั้งการอ้างหลักฐานการอ้างที่มาของแหล่งข่าว เรียกว่ามีแต่ฝั่งตรงข้ามลุงพลอ้อยต้อย <laughs> ต้องใช้คำว่าอ้อยต้อยสวัสดีครับ มาแล้วครับ มาดามลาเต้มาแล้วนะครับ แฉยันเงา Channel นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ มาดามลาเต้แฉยันเงานะครับเกรียนเซียนฮาไม่ได้มีแล้วใช่ไหมครับ นะครับ มี จะเป็นแฉ ยันเงานะครับอย่างนี้นะครับ เห็นแต่แบบนี้นะตอนนี้นะใครที่ยังไม่กดติดตามกดนะครับถ้าใครอยากฟังที่มัน เสด็จหูเสด็จหูนะครับ สวัสดีครับ คุณศักดิเดชคุณสมศักดิ์คุณชนัดมาศคุณรำด้วนคุณเพ็ญศรีนะครับ คุณสำราญนะครับผมคุณพนาวันนะครับคุณเรนซี่ Channel สวัสดีครับนี่คืออีกช่องหนึ่งนะครับคุณเรนซี่ Channel ก็ช่องแบบ เดียวกันฝั่งเราเนาะมีอะไรที่น่ารักน่ารักก็ไปดูนะครับ คุณยุวันดีสวัสดีครับนะครับ คุณยุคนทรคุณเนมคุณวันสกรนะครับ ช่อง ที่ อยู่กับพวกเราเยอะแยะนะครับ คือไม่ต้องหวงนะถ้าเป็นพวกเรานะครับ คือบางคนก็เพิ่งจะได้เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ต้องช่วยๆกันนะ ไม่มีปัญหาใดๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่องบุญขวัญ Channel ช่องเลนซี่ Channel ช่องมุก มุก Channel นะครับ มีหลายช่องนะครับมีหลายช่องช่องอิสระ Channel นะครับ ช่องเม็ดMI Mission Channel นะครับ เยอะแยะหมดเลยนะครับ คุณจันแจนสวัสดีครับ พอมาช่วงหลังๆสื่อถล่มลุงนะครับต่อจากคุณสมศักดิ์ว่าเนาะ มันนี่นะครับคุณสมศักดิ์ครับ มันเป็นการเจอโฆษณาชวนเชื่อเสร็จแล้ว มาสมคบคิดครับ โฆษณาชวนเชื่อต้องใช้สื่อครับ ถ้าไม่ใช้สื่อจะไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อ สื่อนั้นต้องโกหก เห็นไหมครับมันกลับตาลปัตรเลย เรียกว่า หลังๆมาคุณไม่ได้อายตัวเองเลยเคยพูด อะไรไว้อะบันทึกตัวเองไว้หมด นะครับ แต่ตอนนี้ นะเรียกว่ามาบอกว่าลุงพลสมมตินะ มาบอกว่าลุงพลนะแล้วก็ด่าลุงพลเกลียดลุงพลไปเลยสื่อบางหลายสื่อเกลียดลุงพลไปเลย เกลียดยันเงาเหมือนที่ว่า ตอนแรกนี่ออกข่าวเนี่ยจะให้ คุณไม่ต้องรักลุงพลคุณไม่ต้องชอบลุงพลครับสื่อครับ คุณรายงานตามความเป็นจริง แต่พวกคุณรายงานตามความเป็นจริงเนี่ยไปหมดแล้ว ตั้งแต่ 6-7 เดือนแรกครับ สวัสดีครับคุณหยงครับและคุณอภิญญาสวัสดีครับคุณอรวรรณสวัสดีครับนะครับ ดังนั้น คุณจะมา กับลำกับอะไรเนี่ยนะ มันก็ไม่ได้ประโยชน์นะ เพราะการไปกล่าวหา การไปรื้อ ข้อความต่างๆข่าวต่างๆที่ท่านทำไปเนี่ยมันก็ บ่งบอกว่าคุณทำอะไรไว้ตอนนั้นนะฮะ ดังนั้นตอนนี้โจมตีลุงพลก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ผมคนหนึ่งครับที่ติดตามข่าวตั้งแต่น้องหายวันแรกผม ครับผมเลยวิเคราะห์เหมือนอาจารย์คนที่มองลุงพลผิดก็คือเพิ่มจุดดู อ๋อใช่ครับ คนที่มาด่าลุงพลเพิ่มมาขยายลุงพลเพิ่มนี่นะครับ คุณ ทิติครับ เขาเรียกว่าเหยื่อครับเขาเรียกว่าเหยื่อครับเขาต้องการแบบนี้ครับ เพราะว่าโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยต้องใช้สื่อครับ หรือโปรปากันดาเดิมที ไอ้คำว่าโปรปากันดาเนี่ยมันมีแต่โบราณ ส่วนมากจะ ทางการทหารก็นำไปใช้โปรปากันดานะครับ นะก็คือ โปรยใบปลิวอะไรบ้างนะครับ โฆษณาชวนเชื่อไปก่อนจะทำอะไรต้องโฆษณาชวนเชื่อไปก่อน นะโน้มน้าวจิตใจคนให้เชื่อก่อนนะครับ ให้เห็นตามก่อนนะครับ ดังนั้น ปัจจุบันนี้ก็คือสื่อต่างๆนั่นแหละครับคือโปรปากันดา แค่ ทำอะไรก็ได้ วันๆขอให้แค่ด่าลุงพล วันๆขอให้แค่ใส่ร้ายลุงพลวันๆขอให้แค่ พูดให้ร้ายลุงพลแค่นั้นแหละครับ แล้วคนไปมาก็จะฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆก็จะลุงพลชั่วลุงพลเลวก็จะติดไปเรื่อยๆกับชาวบ้าน ในที่สุดทุกคนก็คิดว่าลุงพลเป็นคนร้ายในที่สุด นี่คือการโฆษณาชวนเชื่อ เมื่อเชื่อแล้วเชื่อตามเขาแล้วเป็นไงครับก็จะ เป็นคนลุกขึ้นมาด่าลุงพลต่อ ลุกขึ้นมาสร้างยูทูบเบอร์ ลุกขึ้นมาสร้างนั่นสร้างนี่สร้าง วิทยุสร้าง การเขียนคอลัมน์ ก็จะลุมทำร้ายลุงพลทันทีถ้าแบบนี้เรียกว่า ทฤษฎีสมคบคิด สมคบคิด นะครับ สมคบคิดนะฮะ นะเรียกว่า ให้คนเชื่อจากโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็มา สมคบคือรวมกันคนเห็นว่าลุงพลคือคนเลวคนชั่วเขาก็เลยมารวมกัน นะก็จะเป็น ถ้าการรวมกันนั้นน่ะมียูทูบเบอร์หนึ่งคนที่ด่าลุงพล ก็จะมี FC ของคนนั้นก็จะด่าลุงพลเกลียดลุงพลไปด้วย นะ ยูทูบเบอร์ก็จะเป็นโฆษณาชวนเชื่อ หรือเป็นหนึ่งในทีมงาน สมคบคิดนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะไปโฆษณาชวนเชื่อต่อในสร้าง FC ขึ้นมาใหม่ก็โฆษณาชวนเชื่อให้ FC รู้ว่าลุงพลเลว อันนั้นก็เหมือนกันทำไปเป็นเครือข่ายออกไป นะครับ เรียกว่าการโฆษณาชวนเชื่อ การรวมของคนโฆษณาชวนเชื่อเรียกว่า พวกทำทฤษฎีสมคบคิดนะครับ นะ สวัสดีครับคุณมารีนะครับ คุณมาริกับคุณมารีนะครับสวัสดีครับ คุณสมัครสื่อมันสมคบคิดกับพวกที่เคยมีอยู่ครับผมนะ มันก็เห็นอยู่ครับ นะครับ ตัว ตัวเทพของสื่อนะครับ ก็พยายามมารวมกันเพื่อสร้าง ฉาก สร้างอะไรก็ทำนองนี้นะ นะครับ สวัสดีครับยามแรงอาจารย์สวัสดีครับนะครับคุณสมบัติสวัสดีครับ คุณวันสวัสดีครับผมนะครับคุณ ไอทีซิตี้คุณศักดิกาสวัสดีครับ มาช้าแต่ก็มานะครับนะยังมีเวลาครับยังมีเวลานะครับ จนกว่าจะถึง วันนี้ลูกเรียน1 ทุ่ม <laughs> ลูกเรียน1 ทุ่มนะครับต้องเปิดดูตารางกันนะครับ คุณมงคลสวัสดีครับผม แฉยันเงาอาจารย์คะรบกวน ID Line อาจารย์ส่งมาที่ @9โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวส่งให้นะครับ นะผมจดไว้ก่อน อันนี้ผม ทำส่งไปนะครับเพื่อให้ ที่ทำงานเขาขอเพื่อจะทำไปให้นักศึกษา นะครับรณรงค์นั่นแหละครับรณรงค์ นะครับ เดี๋ยวเขียนกันนะ มาดามลาเต้กันนะ โอเคครับจบแล้วนะมาดามลาเต้ครับ นะครับ คุณธีรพัฒน์ สวัสดีครับ ถ้าย้อนคดีไปเริ่มใหม่ ได้ จะโยนความผิดไปทางผู้สูญเสียเลยทำไมลูกตัวเองไม่สนใจอะไรเลย ตำรวจในประเทศไทยนะฮะ หรือกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยใครที่มีภูมิปัญญาในประเทศนี้นะครับ ฝากดูเรื่องนี้หน่อย เพื่อป้องกันเด็กเยาวชนนะ เด็กอายุประมาณเท่าไหร่ที่ ห้าม ให้ผู้ปกครองเนี่ย ปล่อยทิ้งไว้ หรือไม่สนใจใยดีหรือ ประมาทเผลอเลอนะครับไม่ดูแลใกล้ๆนะ ถ้ามันมีเหตุว่าลูกต้องเป็นนั่นเป็นนี่ต้องตายต้อง เป็นนั่นเป็นนี่นะ ผู้ที่ ต้องรับผิดชอบคนแรกก็คือผู้ปกครองนั่นแหละครับ นะคือพ่อแม่นั่นแหละครับ คือเด็กไม่มีวุฒิภาวะที่พอจะแยกแยะดี อะไรดีอะไรชั่วอะไรอันตรายอะไรไม่อันตรายนี่แหละครับ นะ ถ้าแบบนี้มัน หมายความว่า ปล่อยเด็กไว้ในคมหอกคมดาบนี่นะครับ นะถ้าต่างประเทศก็โดนนะครับ คุณพิมพ์สวัสดีครับอาจารย์คุณสมายโฟนสวัสดีครับ อาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณสมศักดิ์คดีลุงกับน้องอัยการ จะ เอาคดีลุงกับน้องอัยการจะสั่งฟ้องหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเรื่องถึงศาลผมว่าทนายตั้มคงช่วยได้ใช่ครับ คือตอนนี้ทุกคนมองข้ามไปถึงศาลหมดแล้วครับ ถึงศาลหมด เพราะว่าอะไรฮะ คือผม <laughs> อันนี้ผมก็ คือผมมาติดใจเรื่องหนึ่งผมงงเฉยๆนะ คืออัยการสั่งฟ้องเรื่อง ไม้โสระพีครับ อัยการสั่งฟ้องด้วย3ข้อหานะครับก็คือ คนร้ายบังอาจทำไม้มะค่าแต้ ไม่ใช่ลุงพลนะครับ เพราะไม้นี้คนตัดไม่รู้ตั้งแต่ปีไหนไงฮะ ก็คือ แม่นะ แต่จะให้ลุงพลผิด2ข้อหาหลังครับว่ารับไม้แล้วก็ครอบครองไม้อะ ครอบครองไปวางไว้ที่สาธารณะเขาเขียนว่าครอบครองอะ ผมเลยงงมาก นะครับ ไม้อัญเชิญก็ใช้ว่าไม้อัญเชิญ เพราะว่ามันมีภาพคนไปเห็นไม้แล้วก็ไปเรียกว่าสักการะ จุดธูปสักการะมีพุ่มไม้ไปวางแล้วครับ แล้วเหมือนมีขาวๆเหมือนคนเอาแป้งไปโรยขูดหาเลขน่าจะมีคนถูกนะ น่าจะมีคนถูกแล้วมาบอกแน่ผมเชื่อว่านะลองไปดูใหม่ๆนะครับไม้จะขาวบางจุด นะครับแล้วมีคนไปยกมือไหว้มีการเอา พวง ก็เรียกว่าพุ่มดอกไม้เนี่ยไปวางไว้ ไปขอยกมือ จุดธูปไว้แล้วอ่ะ ยังอยู่ในข้างล่างอยู่เลยครับอยู่ข้างล่างครับ และทุกคนก็บอกว่ามันเป็นไม้ตะเคียนตั้งแต่แรกแล้วน่าจะมีคนถูกนะน่าจะมีคนเอาแป้งไปถูแล้วได้เลขแน่ครับ มันก็เลยถึงดังขึ้น เมื่อดังขึ้นก็ อยากเอามาดีกว่าคนต่อไปลงไปก็จะลงไปข้างล่าง อันตราย อันตรายครับไปไหว้อยู่ข้างล่างอ่ะ ว่าแล้วก็เลยอัญเชิญใช้คำว่าอัญเชิญนะครับ อัญเชิญไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ ชาวบ้านน่าจะถูกหวยไปแล้วอะ เอามาไว้ที่สาธารณะ มันก็ต้องขนแหละครับ จะแบกจะขนมีไหมครับว่า เสกหมดแล้วมันลอยมาเองอ่ะ คุณจะอ้างวิธีการขนนำมาอัญเชิญมาวางเนี่ยคือการทำไม้ไม่ได้นะครับ จะลากจะขนไม้แล้วคุณจะแหมอันนี้เราเรียกว่าต้องให้เป๊ะทางกฎหมายมากเลย การขนไม้ลากไม้อ่ะแปลว่าทำไม้มีความผิดโอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศไทยคงไม่มีใครกล้าตัดไม้แล้วครับ นะครับ ถ้าจะเอาขนาดนี้พอบางอย่างก็เป๊ะเหลือเกิน เขาอัญเชิญไม้ก็คือ จะให้มันลอยมาเองก็ไม่ได้ครับไม่มีเวทมนต์ <laughs> ก็ต้องลากมาสิครับไม้ใหญ่ขนาดนั้นต้องทำอะไรครับก็ต้องเอารถ อันนี้มาสิครับ ใครจะไปแบกครับ ก็คือ หาว่าลุงพลเนี่ยรับไม้มาครับรับไม้มาเหมือนคนร้ายไปตัดไว้แล้วลุงพลมาเอาไม้มาแปลว่ารับไม้และจะต่อด้วยคำว่าลุงพลครอบครองไม้ครอบครองอะไรครับไปตั้งอยู่ในสาธารณะ ครอบครองคือยังไงอ่ะต้องไปตีความครอบครองก่อน ดังนั้นถ้าต่อสู้ในชั้นศาลก็ไม่น่ายากครับ ไม่น่ายาก นะครับ นะครับ เรียกว่า อันเนี้ย มันงงมากผมก็นึกว่าอัยการเชิญลุงพลไปแล้วก็ว่า ไม่มีความผิด ยกฟ้อง มันนั้นก็เลย แม่เรียกว่าผิดคาดครับอัยการฟ้องครับ ฟ้อง นะครับ ฟ้องแล้วก็ จนศาล ไปนั่ง นะครับ ที่ว่าลุงพลไปนั่งอะไรนะฟังที่ว่า ถูกฟ้องศาล แต่ไม้เนี่ยมี ท่อนไม้ <laughs> ผุมากเก่ามาก มีค่ามีมูลค่าไม้ตีพยายามตีไม้ออกมาว่าไม้มะค่าแต้ประมาณนี้ อยู่ที่10,000 กับ 150 บาทนะครับ นะ แต่ศาลท่านก็ไม่ได้เอา เรียกทรัพย์อะไรครับก็คือให้ ปฏิญาณตัวเอง แล้วก็กลับบ้าน ก็คือแหมจะให้ ขอนไม้อย่างนี้จะให้คนไปติดคุกกัน นะครับความผิดเล็กน้อย นะครับในความหมายนะ ลุงพลก็ได้ประกันแบบไม่ต้องเสียทรัพย์ ดังนั้นทุกคนเริ่มมองว่าคดีน้องชมพู่เนี่ย ยังไงอัยการก็ต้องฟ้องครับ นะเพราะว่าเทียบเคียงกับคดีไม้เนี่ย เขาก็ยังฟ้องครับ นะครับ แบบนี้ฮะ ลุงพลก็ไม่ได้ตัดไม้แต่ฟ้องเนี่ยเมื่อฟ้องแบบนี้ทุกคนก็เลยเห็นว่าอ้าวคดีน้องชมพู่อะ สำนวนช้าไม่ช้าหรือไม่ช้า ก็ต้องต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ยก็คือหมายความว่าอัยการจะต้องฟ้อง อย่างนี้นะครับแต่ นี่เป็นการเดา แต่ทุกคนมองไปก่อนแต่ว่า มันก็ยังมีโอกาสมันก็ยังมีโอกาสครับ ก็เลยอย่าทิ้งโอกาส อย่างที่ ทีมทนายตั้มก็ จึงบอกว่าระดมใครมีหลักฐานอะไรเด็ดๆส่งไปให้ทนายตั้ม นะครับ เพราะว่ามันยังมีช่องว่างเล็กๆอยู่ระหว่าง สำนวนยังไม่ถึงอัยการอยู่ระหว่างอัยการกับศาลเนี่ยมันอยู่ที่อัยการอยู่ จะฟ้องหรือไม่ฟ้องแบบนี้นะครับ มันยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสนะครับ นะครับผม คุณแม่มณีสวัสดีครับ คุณสิริออนคุณสุธิรา